ร้านที่ไม่จด VAT แต่ดันเก็บ VAT จากลูกค้า เรื่องนี้มันทำให้เกิดปัญหาอะไรตามมาบ้าง เดี๋ยวพี่หนอมสรุปให้ฟังครับ จากข่าวร้านอาหารที่ไม่ได้จด VAT แต่ดันคิดค่าอาหารแล้วมี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกค้าเนี่ยประเด็นแรกต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าต้องจ่ายเงินมากกว่าความเป็นจริงครับเพราะว่าธุรกิจที่ไม่ได้จด VAT เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์คิด VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มเข้าไป ดังนี้ถ้าราคาอาหารเกินกว่าความจริงเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งสคบได้ครับประเด็นต่อมาก็คือรายได้ของร้านค้าครับการคิดเกินราคาที่ว่าเนี่ยแม้ว่าจะบอกว่าเป็น VAT แต่จริงๆแล้วมันเป็นรายได้ของร้านค้า ถ้ามองในมุมของภาษีเงินได้ครับต้องเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยมาเสียภาษีเงินได้ให้ถูกต้องด้วย และต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดทำผิดมากกว่านี้ คือไปออกเอกสารที่ชื่อว่าใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าเนี่ยจะถือว่ามีความผิดเพราะมันเป็นการออกใบกำกับภาษีโดยที่ไม่มีสิทธิ์ออก อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่ว่าเคสนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกเป็นใบกำกับภาษี ดังนั้นความผิดในส่วนนี้ก็อาจจะหลุดรอดไปนะครับส่วนสุดท้ายครับในเรื่องของโปรแกรมการเก็บเงินของร้านอาหารเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่โปรแกรมคิดเงินต่างๆเนี่ยมักจะมี option ในการคิด VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้ว ดังนั้นบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้จด VAT แต่ไปใช้โปรแกรมที่มันมีการคิด VAT โดยอัตโนมัติแบบนี้เนี่ยก็มีผลทำให้อาจจะคิดราคาผิด หรืออาจจะมีการคิด VAT โดยที่เราไม่มีสิทธิ์คิดได้เช่นเดียวกันครับสุดท้ายสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยถ้าเรายังไม่จด VAT เราไม่มีสิทธิ์คิด VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์กับทางลูกค้าครับและเงินที่ได้รับมาทั้งหมดเนี่ยถือเป็นรายได้ทางจำนวนครับข้อสองครับคือเรื่องของการตั้งราคาครับราคาจะคิดกี่บาทก็ตามเนี่ยให้แจ้งลูกค้าตามนั้นเนาะเพราะว่าราคาที่เราคิดกับลูกค้าเนี่ยมันก็คือเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายดังนั้นคิดเท่าไหร่ให้แจ้งตามนั้นครับแต่ถ้าเกิดเราจด VAT ครับแล้วลูกค้าร้องขอใบกำกับภาษีเราก็มีหน้าที่ออกให้กับลูกค้าครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการคิดเงินครับโปรแกรมต่างๆเลือกให้เหมาะสมครับถ้าเราคิดว่ามี VAT แน่ๆก็สามารถใช้ส่วนนี้ได้เลยครับสุดท้ายที่อยากเน้นไว้ครับเช็คข้อเท็จจริงของธุรกิจให้ชัดเจนวางแผนภาษีให้ถูกต้องและหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ